นี่ครับ เมนูอะไรครับเนี่ย
เป็น ผัดเนื้อกวางครับเนื้อกวาง ใช้เครื่องแกงของ นครเขาก็จะตำเครื่องแกงมาเห็นมันจะมีพริกไทยโรยเต็ม เหมาะสำหรับการผัดเนื้อมาก เดือดเลยครับ
อืม น่ากินมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเปิดสั่งจองนะครับ เปิดโต๊ะ
ถ้าเป็นการผัดเนื้อก็จะใส่ขิงถ้าได้ขิงอ่อนดีครับตอนนี้ขิงอาจจะแก่ไปหน่อย ทำเป็นแว่น นี่ทีเด็ดเลยครับ น้ำล้างครกครับ
นี่ครับน้ำล้างครก
นี่เราก็จะ คั่วให้ขูดฉีกหน่อย
นี่
ใบมะกรูดก็จะฉีกหน่อย ผัดเนื้อก็ต้องมีใบมะกรูด ใบเหลียงนะครับเหลียง
ห่อเหลืองครับไป อ่อน
ต่อไปขั้นตอนการ
หืม ร้อนครับ ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะครับตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนการปรุง น้ำตาลนิด
ฝาเขียวนิดนึง
เขียวนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาครับผม
ให้มีรสหอม อันนี้ก็เป็นครัวที่อยู่ในสวนครับ ไว้สำหรับทำอาหารกินกัน ราดด้วยมะกรูดนะครับ
ใบมะกรูด
ตามด้วย
จวดๆนะครับใบมะกรูดจวด
ลูกโดดนะครับแป๊บนึง ตามด้วยลูกโดดนะครับทั้งก้านเลยครับ
ใบมะกรูดปลูกเองนะครับพริกปลูกเองข่าตะไคร้ปลูกเองหมด
มันก็จะคลุกคลิก ก็จะประมาณนี้นะครับ